ตัวนี้นะครับ การ config หน้าตาก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมีใส่ CD key ใส่อีเมลนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเป็นของลูกค้าที่จะซื้อผ่านจากผมไปเนี่ยผมก็จะconfig ตัวค่าอีเมลให้เป็นส่วนตัวของลูกค้าแล้วกันนะครับ period ของ RSI ก็เหมือนปกติเลยครับ เขาก็ใช้กัน 14 ตามที่นิยมนะครับ ตัว Overbought Line นะครับก็ 70 Oversold 30 นะครับ ส่วนจุด dot เนี่ยก็เปลี่ยนสีสันได้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็ผมออกแบบให้มันมีการแจ้งเตือนนะครับ อาจจะเป็นการแจ้งเตือนบนหน้าจอของเดสก์ท็อปก็ได้นะครับ ก็คือโปรแกรม MT5 เนี่ยนะครับ หรือว่าจะให้ push notification ก็คือมีการเด้งแจ้งเตือนเป็น message เข้าไปข้างในที่มือถือของเราผ่านแอป MT5 นั่นเองนะครับ ตัวนี้ใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iPhone เลยครับ เดี๋ยวคงต้องมาสอนกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่า config นิดเดียวครับ ไม่มีอะไรมาก ผมตั้งเป็น default ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะ อ่ะจริงๆแล้วเนี่ย การเทรดตามค่า Overbought Oversold หรือว่าการดูค่า RSI เนี่ย จุดเริ่มต้นมันคือเราต้องเริ่มการ bias หน้าเทรนก่อนนะครับ อย่างตัวเส้นแนวดิ่งที่ผมใส่ไปเนี่ยในทองนะครับ ในกราฟทองเราจะเห็นนะครับว่าที่ time frame S4 เนี่ย ผมยังคง bias หน้าเทรนว่ามันเป็นขา buy อยู่นะครับ ดูโครงสร้างโดยรวมเราก็จะเห็นนะครับว่าเป็นขา buy แต่มันจะมีบางช่วงที่มันอยู่ใต้เส้น moving average เห็นไหมครับ มันเป็นการ test หรือว่ามันเกิด sideway ขึ้นนะครับ แต่ว่ามันไม่ผ่านลงไปนะครับ มันกลับเข้าสู่เทรนเดิมนะครับมีอยู่ 2 ครั้งเห็นไหมครับ นั้นทรงของกราฟเนี่ย โดยการเราดูเส้นmoving average แล้วก็ดูทิศทางตัวแท่งเทียนนะครับ โดยรวมมันยังอยู่เหนือเส้น moving average อยู่ เราก็ bias ว่าเป็นหน้า buy อยู่นะครับ ฉะนั้นเราก็นึกในใจเลยว่า แม้ว่าตัวสัญญาณแจ้งเตือนให้เรา sell เนี่ย เราก็จะไม่เล่น ถูกไหมครับ เราก็จะมองแค่หน้า buy อย่างเดียว ทีนี้ S4 บอกแล้ว เราจะเล่นแค่หน้า buy อย่างเดียวนะตอนนี้นะครับ เราก็อาจจะไปหาจุดเข้าเนี่ย จุดเข้าเนี่ยที่มันกลับตัวเนี่ย มันอาจจะเกิดใน time frame ที่เล็กลง ถูกไหมครับ มันถึงเกิดสัญญาณกลับตัวคือค่า RSI นะครับ อยู่ในแถวๆเนี้ยนะครับ ใน time frame ที่เล็กลง เราก็คงต้องไปแกะหาดูว่ามันเกิดที่ time frame ไหนนะ อันนี้ก็คือวิธีการที่เราจะใช้นะครับสมมุติผมลองย่อ time frame ให้เล็กลงไปอีก 1 time frame นะครับ ก็จะเป็น 1 ชั่วโมงใช่ไหมครับ นี่คือในกราฟทอง 1 ชั่วโมงนะครับ เราก็จะเห็นว่า จุดที่เราจะเข้านะครับ มันก็จะมีอยู่หลายจุดนะครับ คือเราตอนนี้เรากำลังมองหน้า buy อยู่นะครับ จากที่เรา bias หน้าเทรนมานะครับ อันนี้ H1 เนี่ยจุดที่เราพอที่จะเข้าได้เห็นไหมครับ มันก็จะมีแจ้งเตือนให้เราเข้าตามนี้เลย หรือว่าถ้าเราจะเล่น time frame ที่เล็กลงไปกว่านั้นอีกก็ได้นะครับ ก็อาจจะเป็นอย่าง 15 นาทีนะครับ 15 นาทีเนี่ย เดี๋ยว โอเคนี่ อันนี้ก็จะเป็น time frame 15 นาทีนะครับ หลังจากเส้นนี้ไปนะครับ ที่เรา bias หน้าเทรนเราเห็นไหมครับว่าจุดที่เราจะเข้า buy เนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายจุดเห็นไหมครับ นะ เราลองไล่ไปทางขวานะครับ ลองไล่ดูจุดที่เราจะ buy มันก็จะมีสัญญาณขึ้นหลายจุดอยู่เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ เราจะมองแค่ขา buy อย่างเดียว ตามที่เรา bias ใน time frame ใหญ่หรือ time frame S4 นะครับ สมมุติถ้าเราจะเทรดสั้นด้วย time frame เล็กลงไปกว่านี้อีก เรามองที่ time frame 5 นาทีอย่างนี้นะครับ โอเค 5 นาทีเราก็ยังเห็นนะครับ จุดที่จะเข้าเนี่ยนะครับ buy เท่านั้นนะครับ มองแค่ buy เท่านั้น เห็นไหมครับ มองแค่ buy อย่างเดียว จุดนี้ก็ต้องระวังนะครับ เพราะกราฟมีการย่อตัวลงมาเนี่ย เรา buy แล้ว เราเล่นใน time frame ที่เล็กลงเนี่ย เราต้องมี stop loss ที่ค่อนข้าง ชัดเจนหรือว่า มี stop loss ที่สั้นลงด้วยนะครับ ถ้าเราเล่น time frame ที่เล็กลง เพราะว่า time frame ที่เล็กลงกับสัญญาณ RSI ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ สัญญาณ RSI เนี่ยที่เกิดบอกให้เรา buy ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันรับไม่อยู่ มันเอาไม่อยู่เห็นไหมครับ มันเลยต้องกราฟมันยังไหลลงไปอีกนะครับ เราถึงจะต้องไปรับที่ time frame ที่มันใหญ่ขึ้น นั้นเนี่ยในจุดพวกนี้ที่มันรับไม่ไหวเนี่ย แล้วมันลงต่อไปเนี่ย แสดงว่ามันยังไม่ถึงจุดกลับตัวของราคาจริง ฉะนั้นเราอาจจะต้องไปมองที่ time frame ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ข้อดีของการเทรดบน time frame ใหญ่ๆนะครับ อย่าง time frame M30 หรือว่า time frame S1 เนี่ย ก็คือสัญญาณหลอกมันจะไม่ค่อยเยอะนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู คู่อื่นบ้างนะครับ อย่างตัว AUD USD ตัวนี้นะครับ ก็น่าสนใจอยู่ เราเห็นว่า แนวโน้มกราฟเนี่ยเดิมทีเนี่ยเป็นขาขึ้นอยู่ เห็นไหมครับ แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ย ที่ time frame S4 เนี่ยเราจะเห็นว่าแท่งเทียน มันเป็นแดงลงมานะครับ และอยู่ใต้เส้น moving average เห็นไหมครับ ฉะนั้นการอยู่ใต้เส้น moving average เนี่ยมันเป็นการบอกว่าเราต้องมองหน้า sell ถูกไหมครับ แต่ว่าเทรนหลักตอนนี้มันยังเป็นขา buy อยู่นะครับ ความไม่ชัดเจนตรงนี้ในอนาคตกราฟยังอาจจะบอกเราไม่ได้ อาจจะอยู่ในช่วง sideway อยู่นะครับ ถ้าจะให้ ชัวร์จริงๆเนี่ยเราก็อาจจะต้องรอให้ มันมีการ test ขึ้นไปที่เส้น moving average ก่อน หรือว่ามีการ break ไปอีกทางหนึ่งอย่างชัดเจนนะครับ ถ้าจะให้มอง จาก time frame ใหญ่แล้วเราไปเทรดสั้นนะครับ เอาแบบง่ายๆเนี่ย ก็คือถ้ากราฟนะครับ แท่งเทียนมันอยู่ใต้เส้น moving average นะครับ อย่าง time frame H4 เนี่ยต่อกันถึงประมาณ 3 แท่งเนี่ย ก็ยังเห็นเป็นแท่งแดงลงมาอยู่ การเทรดใน time frame เล็กๆ หรือการเทรดสั้นเนี่ย ถ้าคุณเทรดขา sell คุณก็จะได้เปรียบใช่ไหมครับ แล้วเราก็ค่อยไปแกะหาตัวสัญญาณ RSI นะครับ ที่เป็นตัวบอกสัญญาณค่า sell เอานะครับ นี่นะครับ หลังจากจุดเนี้ยไปเนี่ย เราเห็นว่าสัญญาณไม่ใช่สัญญาณกราฟเนี่ย มันเป็นแนวขาลงลงมาเห็นไหมครับ ฉะนั้น สิ่งที่เราจะ ทำต่อไปถ้าเราจะเทรดสั้น เราอาจจะมองสั้นๆในระยะสั้นก็คือเรามองหน้า sell นะครับ อันนี้คือมองหน้า sell นะครับ เราก็ไปย่อ ไปดูใน time frame ที่เล็กลง สมมุติว่าเป็น time frame ที่เราจะเล่น 5 นาทีนะครับ อ่ะนี่มองง่ายขึ้นไหม เนี่ยหลังจากเส้นนี้ไปเนี่ยเราจะต้องมองสัญญาณ sell อย่างเดียวเลย เห็นไหมครับ แต่ว่าขนาด time frame 5 นาทีเรายังมองไม่เห็นเลย ขึ้นแต่ว่าให้บอกให้ buy อย่างเดียวเห็นไหมครับ เนี่ยมันไม่เคยมีค่าไหนแตะ 70 เลยนะครับที่ time frame M50 M5 นาทีนะครับ time frame 5 นาที เห็นไหมครับ ฉะนั้น ถ้าเราจะรอเล่น sell เราก็ต้องรอให้มันมีการ เกิดสัญญาณ overbought ขึ้นมานะครับ เราถึงจะเล่น sell นะครับ ต่อไปมาดูกราฟตัวถัดไปนะตัว CHFJPY นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราเริ่มที่ time frame H4 นะครับ เพื่อที่เราจะไป bias หน้าเทรนที่เราจะเล่นมองง่ายๆเลยครับ ตอนนี้เทรนก็ยังคงเป็น ขา buy อยู่ใช่ไหมครับ แม้ว่า มันมีการลงมา test ตัว เส้น moving average ของเรา 1.1 ครั้งนะครับ มันก็ยังคง buy ต่อเห็นไหม จุดนี้มันคง buy ต่อเห็นไหมครับ ฉะนั้น เนี่ยตั้งแต่เส้นที่1เนี่ยนะครับ ถ้าเราย่อ time frame เล็กลงไปเนี่ย เราควรจะไปหาค่า RSI ที่มันบอกให้เรา buy ถูกไหมครับ จนถึงเนี่ย แล้วก็ตรงนี้จุดตรงนี้หลังจากนี้ต่อแล้วเราก็หาสัญญาณ buy ต่อนะครับ เดี๋ยว อันเนี้ย เห็นไหม เราก็จะมองหน้า buy นะครับ สัญญาณ buy อย่างเดียวเลย หลังเส้นที่ 1 ไปเนี่ยนะครับ เข้าจุดนี้นะฮะ มันก็จะกราฟก็เกรียงขึ้นต่อไปเห็นไหมครับ เรามองแค่สัญญาณ buy อย่างเดียวถูกไหม นี่มาจุดนี้เนี่ยมีจุดให้เราเข้า 1 2 3 4 เห็นไหมครับ ก็ต้องระวังเป็นพิเศษในการ วางระยะ stop loss นะครับ เพื่อไม่ให้โดนลากมากเกินไปนะครับเนี่ยจุด 2 อันเนี้ยแล้วสุดท้ายมันก็ยังคงกลับตัวแล้วก็ขึ้นต่อไปเห็นไหมครับณปัจจุบันนี้นะครับ ดังนั้นหลักการของการเทรดของค่า RSI เนี่ยง่ายๆต้อง bias หน้าเทรนก่อนนะครับ ก็จะใช้ time frame ที่ใหญ่ ๆ นะครับ อย่างเช่น H4 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็เราก็จะย่อไปที่ time frame ที่เล็กลง เพื่อที่จะแกะหาสัญญาณนะครับ ที่เราจะซื้อจะ buy หรือว่าจะ sell นะครับ ตามที่เรา bias หน้าเทรนไว้ จริงๆ หลักการก็จะมีแค่เท่านี้เลยนะครับ